โอ้ สวัสดีครับทุกคน โอ้โหโอ้โหโอ้นี่วันนี้เราก็อยู่กับสิงสาราสัตว์กันอีกแล้ว ตัวนี้เป็นเจ้าสุนัขรับใช้ของเรานะครับ สีแดง ว้าวว้าวว้าวโอ้โหโอ้ยหมาน้อย เจ้าหมาน้อย นี่เรามีเชือกจับด้วยนะ ไปเลยเจ้าหมาน้อยของเรา นี่หมาน้อยน่ารัก จิกจักเวลาลงเล่นเอาไม่ใช่ โอเค แล้วก็นี่เลย ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า โอ้ นี่หมาน้อยกันอีกแล้วนะ dog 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 สีเหลือง dog สีเหลืองนี่ เรามีเชือกด้วยโอเค และนี่ก็เป็นกระต่ายน้อย rabbit กระต่ายน้อย โอ้ น่ารัก กระต่ายน่ารัก ชิกชักเวลาลงเล่น rabbit สีชมพูวู้ ดูช้างยี่ว้า pig หมู หมูหมูหมู หมูมันไม่เดิน หมูเราจะจับมันตีลังกา จับหมูตีลังกานะฮะ นี่ โอเค พี่ช้าง พี่ช้างก็อยากเดินข้างบนโอ้หมาไล่กัดช้างหมาไล่กัดช้าง เอาพี่กระต่ายไปเลย โอเคทุกคนวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆบ๊ายบาย